สวัสดีครับพี่น้อง มาพ้อกันอีกแล้วมื้อนี้ บรรยากาศเลิกงานอีกแล้ว เดี๋ยวมื้อนี้สิถ่ายบักพร้าวนะครับ ที่ว่าไปรับมาจากสมุทรสาคร บักพร้าวพันธุ์แท้ ผมมาลงถุงเพาะไว้นะครับ เดี๋ยวสิถ่ายให้พี่น้องเบิ่งบรรยากาศยามมื้อแลง โอเคครับ นี่ครับพี่น้อง ผมไปรับมาวันเสาร์ที่แล้ว ผมก็มาวางเรียงไว้จั่งซี้ ประมาณ 50 ต้นครับพี่น้อง รับมาแล้ว พี่น้องเคยเห็นบ่ บักพร้าวสี่หน่อในหน่วยเดียวพี่น้อง หนึ่ง สอง สาม สี่ ผมกับฮองก็เคยเห็นคือกัน ปกติก็เห็นแต่สองหน่อ นี่ขึ้นมาสี่เลยครับพี่น้อง หนึ่ง สอง สาม สี่ แปลกดีครับ เพิ่นแถมมา ผมก็ถามเพิ่นว่า มันเป็นพันธุ์หยังคือเป็นจั่งซี้ เพิ่นก็ว่า ถ้ามันสมบูรณ์นะ มันสิขึ้นมาสองหน่อหรือสี่หน่อของมันเองนะครับพี่น้อง แต่ว่าเพิ่นก็เป็นบักพร้าวธรรมดานี่แหละ